กราบสวัสดีค่ะ พวกเราจะมานำเสนอ บทบาทผู้ตรวจสอบภายใน บริการให้คำปรึกษาและบริการให้ความเชื่อมั่น สมาชิกนะคะ หนึ่ง นางสาวชนะดาโตมา สอง นางสาวสนัชชาสำราญ สาม นางสาวบุญยกรแบบสันเทีย สี่ นางสาวพลอยไพลินแป้นทะเล และ ห้า นางสาวสานันทินีวรธมนกุล การตรวจสอบภายในคืออะไร การตรวจสอบภายในหมายถึง กิจกรรมการให้หลักประกันอย่างเที่ยงธรรม และให้คำปรึกษาอย่างเป็นอิสระ ซึ่งจัดให้มีขึ้นเพื่อคุณค่าและปรับปรุง ประพฤติงานขององค์กรให้ดีขึ้น การตรวจสอบภายในช่วยองค์กรบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ และการให้ประเมิน และปรับปรุงประสิทธิภาพของกระบวนการบริหารความเสี่ยง และควบคุมการกำกับดูแลอย่างเป็นระบบและระเบียบ จากคำนิยามดังกล่าว การตรวจสอบภายในมีสองประเภทของบริการคือ หนึ่ง การให้ความเชื่อมั่น สอง การให้คำปรึกษา การบริการให้ความเชื่อมั่นคือ การบริการให้ความเชื่อมั่น บริการให้ความเชื่อมั่นนั้น มีมาตรฐานการปฏิบัติงานวิชาชีพตรวจสอบภายใน ได้กำหนดคำนิยามของการบริการให้ความเชื่อมั่น การบริการให้ความเชื่อมั่น คือการตรวจสอบหลักฐานอย่างเที่ยงธรรม เพื่อให้ได้มาซึ่งการประเมินอย่างเป็นอิสระในกระบวนการบริหารความเสี่ยง การควบคุมและการกำกับดูแลขององค์กร เช่นการให้ความเชื่อมั่นด้านการเงิน การปฏิบัติการงาน การปฏิบัติตามกฎระเบียบ ความเชื่อมั่นและความปลอดภัยของระบบต่างๆ การบริการให้ความเชื่อมั่นประกอบด้วย การประเมินหลักฐานอย่างเที่ยงธรรม โดยผู้ตรวจสอบภายใน เพื่อให้ความเห็นหรือข้อสรุปอย่างเป็นอิสระ ในกระบวนการระบบงานเรื่องอื่น ๆ โดยผู้ตรวจสอบภายในเป็นผู้กำหนดลักษณะของการขอบเขตของกิจการให้ความเชื่อมั่น ซึ่งจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องคือ หนึ่ง เจ้าของงานได้แก่บุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้อง โดยตรงกับกระบวนการ การระบบงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่น ๆ สอง ผู้ตรวจสอบภายในได้แก่บุคคลหรือกลุ่มที่ทำงานเกี่ยวกับการประเมิน และสุดท้ายนะคะ สาม ผู้ใช้ได้แก่บุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ใช้ผลประเมินค่ะ
ตัวอย่างประเภทของกิจการให้ความเชื่อมั่น แบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การให้ความเชื่อมั่นทางการเงิน เป็นการตรวจสอบเพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อข้อมูลและตัวเลขต่างๆ ทางการเงิน การบัญชี และรายงานทางการเงิน ว่ามีการแสดงรายการอย่างถูกต้อง ครบถ้วน เหมาะสม และเชื่อถือได้ ตลอดจนการประเมินการควบคุมภายในของระบบบัญชีและการเงินว่ามีความรัดกุมและเหมาะสมเพียงพอหรือไม่ สอง การให้ความเชื่อมั่นต่อระบบการควบคุม เป็นการตรวจสอบเพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบการควบคุมภายในขององค์กร ว่านโยบายและวิธีการปฏิบัติที่กำหนดขึ้นช่วยให้บรรลุวัตถุประสงค์ของผู้บริหารในเรื่องความเชื่อถือได้ของรายงานทางการเงิน ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการดำเนินงาน สาม เทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นการตรวจสอบเพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อเทคโนโลยีสารสนเทศที่ใช้ในการดำเนินงาน โดยการรวบรวมหลักฐานและประเมินหลักฐานที่ได้เพื่อให้ทราบถึงความน่าเชื่อถือของข้อมูล การปกป้อง ดูแลรักษาทรัพย์สิน รักษาความลับ เพื่อใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ ความปลอดภัยของระบบงานสารสนเทศด้านคอมพิวเตอร์ สี่ การปฏิบัติตามข้อกำหนด เป็นการตรวจสอบเพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อการปฏิบัติงานต่างๆของกิจการ ว่าได้ปฏิบัติโดยเป็นไปตามกฎระเบียบและข้อกำหนดทั้งจากภายในและภายนอก ห้า การดำเนินงาน เป็นการตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าการปฏิบัติงานหรือขั้นตอนการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆในภายในกิจการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มีประสิทธิผล จนบรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายที่กิจการกำหนดไว้ ภารกิจการให้ความเชื่อมั่น ประเภทการบริการให้ความเชื่อมั่นนั้นมีหลายประเภท ซึ่งการบริการให้ความเชื่อมั่นแต่ละประเภทมีสาเหตุของการปฏิบัติภารกิจที่แตกต่างกันออกไป ประเภทและวัตถุประสงค์ของการปฏิบัติงานของผู้ตรวจสอบภายในมีความสำคัญต่อการกำหนดวิธีการตรวจสอบ ดังนั้นผู้ตรวจสอบภายในควรมีความเข้าใจเกี่ยวกับสาเหตุของการปฏิบัติภารกิจให้ความเชื่อมั่น ซึ่งประกอบด้วยเหตุผลต่างๆ ดังนี้
ภารกิจให้ความเชื่อมั่นกำหนดไว้ในแผนการตรวจสอบประจำปีของกิจการ เนื่องจากพบว่ามีกิจการมีความเสี่ยงสืบเนื่องหรือความเสี่ยงทั่วไปจากกระบวนการประเมินความเสี่ยงของธุรกิจ ผู้ตรวจสอบภายในควรมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความเสี่ยงของธุรกิจโดยทั่วไป เพื่อใช้ในการกำหนดแผนการตรวจสอบให้เหมาะสมกับลักษณะของความเสี่ยงที่มีอยู่ กิจการกำหนดให้มีการประเมินประสิทธิภาพของระบบการควบคุมภายใน เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนด เพื่อให้มั่นใจถึงความโปร่งใสในการดำเนินงานของผู้บริหาร การเปิดเผยข้อมูลที่สำคัญ และความเชื่อถือในของรายงานของทางการเงิน เนื่องจากกฎหมายและข้อบังคับต่างๆ ได้มีการกำหนดสิ่งที่ผู้บริหารจะต้องปฏิบัติในการประกอบธุรกิจ โดยกิจการบางประเภทจะมีข้อกำหนดที่เข้มงวดหรือแตกต่างจากธุรกิจประเภทอื่นๆ เช่น ธุรกิจธนาคารพาณิชย์ ดังนั้นผู้บริหารจึงกำหนดให้มีการตรวจสอบหรือสอบทานการปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับต่างๆ เพื่อพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่กิจการจะละเมิดต่อกฎหมายและข้อบังคับนั้น การเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ เช่น ความเสียหายจากภัยธรรมชาติทางทุจริต การล้มละลายของลูกค้า ผู้ตรวจสอบภายในอาจต้องทำการทดสอบหรือประเมินเหตุการณ์ดังกล่าวมีผลกระทบกับกิจการหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายปัจจัยที่ส่งผลให้มีการกำหนดกิจการให้ความเชื่อมั่นขึ้น ผู้ตรวจสอบภายในควรทราบถึงสาเหตุหรือสิ่งผลักดันที่ทำให้มีการกำหนดภารกิจดังกล่าวขึ้นมา เพื่อช่วยให้มั่นใจได้ว่าการกำหนดขอบเขตและวิธีการตรวจสอบที่เหมาะสมตามความต้องการของกิจการ การบริหารให้คำปรึกษา ลักษณะงานตรวจสอบภายในที่เป็นบริการให้คำปรึกษาถือเป็นการเพิ่มคุณค่าให้แก่องค์กรวิธีหนึ่ง ประกอบกับในปัจจุบันนี้หน่วยงานกำกับต่างๆ ผู้สอบบัญชี ผู้บริหารและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับองค์กร ให้ความสนใจต่อระบบควบคุมภายในขององค์กรเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ผู้ตรวจสอบภายในจะต้องให้คำแนะนำเกี่ยวกับการออกแบบ ระบบการควบคุมภายในที่ดี และกิจกรรมการควบคุมภายในแก่ผู้บริหาร รวมถึงการนำประยุกต์ใช้ภายในองค์กร และการปรับปรุงพัฒนาระบบการควบคุมภายในเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด มาตรฐานการปฏิบัติงานวิชาชีพการตรวจสอบภายใน ได้กำหนดคำนิยามของการบริการให้คำปรึกษา คือ การบริการให้คำปรึกษาจะมีลักษณะเป็นการให้คำแนะนำ และโดยทั่วไปจะให้บริการก็ต่อเมื่อได้รับการร้องขอจากผู้บริการเป็นการเฉพาะ ลักษณะและขอบเขตของภารกิจการให้คำปรึกษาจะขึ้นอยู่กับข้อตกลงของผู้รับบริการ ภารกิจการให้คำปรึกษาจะมีที่เกี่ยวข้องอยู่สองฝ่าย คือ หนึ่ง ผู้ตรวจสอบภายใน ได้แก่ บุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่เป็นผู้ให้คำปรึกษา และ สอง ผู้รับบริการ ได้แก่ บุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ต้องรับคำปรึกษาในการให้บริการให้คำปรึกษา ผู้ตรวจสอบภายในควรให้ปรึกษาอย่างเที่ยงธรรม และไม่เข้าไปร่วมรับผิดชอบในฐานะผู้บริหาร ประเภทของการบริการให้คำปรึกษา การบริการให้คำปรึกษา มีลักษณะงานที่กว้างขวาง ซึ่งลักษณะของงานบริการให้คำปรึกษาขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้บริหารในองค์กรที่ต้องการรับบริการในการแก้ปัญหาหรือเพิ่มคุณค่าให้แก่องค์กรในเรื่องต่างๆ ในปัจจุบันนี้การบริการให้คำปรึกษาได้รับความนิยมจากองค์กรเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้องค์กรจำนวนมากเปลี่ยนการเรียกชื่อหน่วยงานตรวจสอบภายในเป็นการตรวจสอบภายในและการให้บริการให้คำปรึกษา ผู้ตรวจสอบภายในมีความรู้ทักษะและความสามารถอื่นๆ ที่จำเป็นต่อการให้บริการให้คำปรึกษานั้น เพื่อให้การบริการให้คำปรึกษามีประสิทธิภาพมากที่สุด การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวทำให้บทบาทที่สำคัญของผู้ตรวจสอบภายใน คือในฐานะที่เป็นที่ปรึกษา ผู้ตรวจสอบภายในฐานะที่เป็นที่ปรึกษา เป็นการทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของผู้บริหารระดับสูงขององค์กรในประเด็นต่างๆ ตามที่องค์กรต้องการ และได้มีการตกลงระหว่างผู้ตรวจสอบภายในและผู้บริหารระดับสูงขององค์กร วันนี้กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ